นี่จ้าทุกคนกลับมาแล้วกลับมาแล้วจ้า เดี๋ยวเรา นี่เราออกจากคอนโดไปนะฮะเราจะปั่นไปกิน ข้าวมันไก่ นะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือยกลำเหมาลำนะฮะ นี่จ้ะทุกคนจากบรรยากาศนะครับทุกคน บรรยากาศแถวนี้จะเป็นแบบนี้มีคลองเรียบคลองไปเรื่อยๆแล้วก็ถนนพหลโยธินอยู่ขวามือด้านนอกเลยนะคะก็จะไปอยุธยาไปรังสิตไปฟิวเจอร์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่จ้า นะฮะ นี่จ้า นี่นะจ๊ะทุกคน บรรยากาศบรรยากาศนะฮะ นะครับ อันนี้จะเป็นตลาดนะฮะ คนจะเยอะในช่วงเย็นนะฮะทุกคน ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะฮะตามรถแท็กซี่ไปรถบรรทุกคันนี้ไปนะเราก็จะเจอถนนอีกข้างหลังบรรยากาศดีมากมีคลองสลับกันไปมาเลียบคลองแบบนี้เลยนะฮะจะเห็นว่าที่นี่ก็จะน่าสนใจตรงที่ว่ามีคลองน่าอยู่มากบ้านเรือนร่มรื่นนะฮะทุกคน ร่มรื่นน่าอยู่ร้านค้าเยอะเนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมฮะ ทำเลทองมากๆเลย นะฮะทำเลทองมากๆทุกคนนี่ไง กินกัน นะฮะขวามือก็เป็นคลองด้านนอกก็เป็นพหลโยธินเห็นไหมฮะ ด้านนอกนู้นนะนะฮะเห็นไหมฮะมีรถวิ่งอ่ะ พหลโยธินไปรังสิตธรรมศาสตร์เชียงราก นะฮะไปฟิวเจอร์ถ้าเกิดไป ในทางกลับกันก็จะเป็นไปอยุธยาบางปะอินไง ทุกคน นี่เรากำลังไปร้านข้าวมันไก่ นะก๋วยเตี๋ยวเรือเหมายกลำนะฮะ เหมาลำเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือเหมาลำนะฮะมีโปสเตอร์ติดด้วยทุกคน มีโปสเตอร์ติดโปสเตอร์อะไรโปสเตอร์หนังไทย เนี่ยทุกคนเห็นไหมจะเป็นซอยเข้าไป จะเป็นหมู่บ้านเป็นซอยเยอะมากฮะแถวนี้นี่ฮะถนนพหลโยธินเห็นไหมฮะรถวิ่งเยอะๆด้านนอกฮะ เห็นไหมฮะ อันนั้นมุ่งหน้าไปตลาดไทยไปฟิวเจอร์พาร์คธรรมศาสตร์รังสิต นะครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนน่าอยู่มากแถวนี้นะครับ แถวนี้น่าอยู่มาก จ้า เนี่ยคลองเห็นไหมด้านนอก มีต้นมะยมร้านซ้ายมือนี้จะเป็นร้านซ่อมรถที่แบบบริการดีมาก สวัสดีครับ นี่ นะฮะ ทักไว้ก่อนอันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวบางทีก๋วยจั๊บชามละยี่สิบบาทนะฮะ ชิม ปั่นไปเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว นะฮะ นี่จ้า วันนี้จะเข้าไปสุขุมวิท กลับบ้านจะกลับบ้าน กลับบ้านสุขุมวิทจ้ะ แต่เราก็ มาชิม ข้าวมันไก่ แถวๆนี้ก่อนนะฮะทุกคน พอดีมาสอนออนไลน์แถวนี้ด้วยนะฮะทุกคน ธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ นี่จ้ะ ใกล้ถึงแล้ว ประมาณสองนาที นี่จ้าเราถึงแล้วตำถาดก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือเหมาลำนี่จ้า นี่จ้าข้าวมันไก่ เอาหน้าอุ้ยตายเนี่ยถึงแล้ว ถึงแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่จ้า เลิศไหม เนี่ยฮะ เลิศเลิศเลิศแล้วก็มีโปสเตอร์หนังไทยด้วยจะมีคลองเห็นไหมฮะ นี่จ้ะ บรรยากาศร้าน กรุงเทพกุญชรยี่สิบเอ็ดนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันทุกคน